มื้อนี้สิไปหว่านข้าวพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกลัดทางพี่น้อง ก็เลยออกสายจักหน่อยพี่น้องเอ้ย บัดนี้ฝนหยุดแล้ว วันนี้ฝนหยุดแล้ว ประมาณโมงกว่าๆ นี่แหละ ว่าสิไปแต่เช้าไปบ่ได้พี่น้อง ฝนตกลัดทาง ก็เลยหนักนะลูกเอ้ย หนักนะ ระวังแอวนะ เฮาแซ่น้ำล่ะ ซ่อยกันลูก ยกซ่อยกัน โอ้ ระวังสามล้อลูกเอ้ย มันเฒ่าแล้วนะ สามล้อเฒ่าเลยลูกเอ้ย มันหนัก ถึกน้ำ ยกขึ้นดีๆ ลูก
โอ้ อันนี้คือแก่นนะวะ
เออ
ไต้หมูเลยนี่
มันหนักเลยลูกเอ้ย ไปหว่านข้าว ปะสองคืนนี่ออกงอกเลย เลย ฝนตกหำ ดึงโซกลูก ดึงโซกลูก แล้วก็เอาโซกลง เอาโซกลง บัดนี้ดันดิดแล้วก็เอาโซกลง สามล้อเฒ่าพี่น้องเอ้ย สามล้อเฒ่า มาหว่านข้าวซอย เริ่มหว่านข้าวมานี่พอดีอากาศดีพอดี วันนี้อากาศดี
เคยมาไหมคะ
โอ้ นั่น
ค่อยๆ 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 เออ
ข้าวเจ้าวะ
ข้าวเจ้า เออ
เกือบฟอก 18 ไร่เนาะ
เจ้าหลายเด้อ
ไป เดินไป
หว่านแล้วๆ มึงไปเก็บ
ไปไหนครับ ลูกสาวไปหว่านข้าว ลูกสาวกับหลานน้อยหว่านข้าว พวกหนูไปหว่านเลยพวก ไปบอกอ้ายนำเด้อ หว่านแบบใดแบบใดเด้อ
เร็วเร็วเร็ว
ได้เวลาหว่านข้าวบ่ครับ
จ้า หว่านข้าวจ้า หว่านใส่แบบนี้เลยเป็นปุ๋ยพร้อม
อากาศดีขนาดพี่น้องมื้อนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนหยุดหว่างนึงนี่พี่น้อง โอ้ย ได้บรรยากาศขนาดพี่น้องเอ้ย แต่หว่านก็หว่าน ลูกมาหว่านซอย ลูกชายมาหว่านซอยปีนี้ หว่านแล้วล่ะบ่ครับ
หว่านแล้วแล้วจ้า
โอ้ เจ้าเฮ็ดนาเนี่ยบ่เหิงเนาะ
บ่จ้ะ
ชั่วโมงกว่า ชั่วโมงกว่าบ่
จ้ะ
เฮ็ดนาชั่วโมงกว่าพี่น้อง <laughs> ให้รถไถไถบาดนี่พี่น้อง เฮ็ดนาซุมื้อนี่สบายเลยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องยุ่งยาก บ่ต้องหว่านกล้า บ่ต้องหาบ บ่ต้องตัดหางกล้า บ่ต้องคาด บ่ต้องจ้างคนพี่น้องเอ้ย สบาย สมัยก่อนนี่ หว่านกล้า 1 เดือนแล้วมาจ้างหลก จ้างหลกแล้วมาจ้างไถ จ้างไถแล้วบ่พอมาจ้างปั้น จ้างปั้นแล้วบ่พอมาจ้างคนหาบ จ้างหาบแล้วบ่พอมาจ้างคนดำ ดำแล้วซื้อกับข้าวกับน้ำปันเพิ่นกินได้พี่น้องเอ้ย บาดนี้ เออ ซื้อกับข้าวให้เพิ่นกินแล้ว อาหารบ่แซ่บเพิ่นก็เว้าใส่ได้พี่น้องเอ้ย จ่มได้ อาหารเพิ่นกินบ่อิ่มเพิ่นก็จ่มใส่เฮาได้พี่น้องเอ้ย สมัยก่อน โอ้ย นาอีตานะ กินข้าวก็บ่อิ่ม โอ้ย นาอีตาแล้วกับข้าวก็บ่แซ่บ เดี๋ยวนี้หั้นฮอดบ่มีผู้จ่มพี่น้อง ว่ารถไถมันจ่มบ่ได้เลยซะพี่น้อง จ้างเงินแล้วเพิ่นก็มาไถให้แล้วก็คือจบเลย รถไถจ่มบ่เป็นพี่น้องเอ้ย รถไถฮะ โอ้ ขอบบุญขอบคุณเด้อ ยุคใหม่ สมัยใหม่เฮ็ดนาพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ขอจบครับผม ขอบคุณครับ โชคหมานร่ำรวยทุกท่าน